ค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ โบค่ะ เป็นแม่นะคะของอีหลาดรีมนะคะวันนี้นะคะ แม่โบก็จะมาแนะนำนะคะ เรื่องที่แม่โบได้เกริ่นไปในรีวิวนะคะว่าการที่เรามีID Facebook หรือเพจนะคะเยอะๆดีหรือไม่ดีนะคะค่ะก็เข้าเรื่องเลยนะคะ แน่นอนค่ะ อย่างที่บอกไปว่าดีนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องจัดสรรในเรื่องของคลิปหรือว่าโพสต์ที่เราจะนำมาลงนะคะ เพราะว่า จะทำยังไงไม่ให้มันเกิดการซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นใครมีเพจเยอะหรือว่า Facebook เยอะนะคะ ก็ถ้าเราเปิดเป็นโหมดมืออาชีพทั้งหมดนะคะ ก็ต้องขยันนะคะทำคลิปเยอะหน่อยนะคะ อย่างตัวแม่โบเองนะคะ แม่โบทำ มีทั้งหมดนะคะ มี Facebook ทั้งหมด 3 ID นะคะ 3 Facebook นะคะ แล้วก็มีเพจ 2 เพจ ก็คือเพจอีหลาดรีมเพจนี้นะคะ แล้วก็เพจล้อซิมแนวแซบนะคะ มีทั้งหมดรวมกันก็คือ 5 ID นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เปิดเป็นโหมดมืออาชีพทั้งหมดเลยนะคะ เพราะอะไรนะคะ ก็คือ Facebook หลักนะคะ ก็คือชื่ออาทิตยาสุขประเสริฐนะคะ เป็น Facebook หลักเลย อันนี้มีผู้ติดตาม จำนวน 3,000 นะคะ ในตอนแรกนะคะยังไม่ได้เปิดโหมดมืออาชีพนะคะ ไปเปิดเฉพาะในเพจ นะคะทำเพจขึ้นมานะคะ ก็ไปทำในเพจเนาะ ไม่ได้เปิดเป็นโหมดมืออาชีพนะคะ มองเห็นว่ามีผู้ติดตามของตัวเองอยู่แค่ประมาณ100-200กว่าคนประมาณนี้นะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าเข้าใจว่าอ๋อถ้าเกิดว่ามัน มีเพื่อนเยอะๆมันคงจะเปิดเป็นโหมดมืออาชีพเองนะคะ ที่จริงไม่รู้ไงคะก็เลยไม่ได้เปิดตั้งแต่แรกนะคะ ก็เลยไปมุ่งทำเพจค่ะ เปิดเพจใหม่ขึ้นมาอีกเป็น2เพจนะคะ ทีนี้ค่ะไปเจอนะคะ ไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ชื่ออาจารย์กิรติภาคภูมินะคะ อันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะคะ ท่านก็ให้ความรู้มาว่า มี ID เนี่ยดีหรือไม่ดีนะคะ แบบนี้เลยนะคะผมก็ได้ความรู้มาก็เลยเอาความรู้ตรงนี้ มาบอกต่อนะคะ ก็เลยนะคะ พอได้ความรู้มาปุ๊บก็เลยไป ตรวจสอบดู Facebook ส่วนตัวนะคะ ปรากฏว่าคุณยังไม่ได้เปิดโหมดมืออาชีพค่ะ หลังจากนั้นก็เลยทำการเปิดค่ะ พอเปิดแล้ว ว้าว มีเพื่อนตั้ง 3,000 กว่าคนแล้ว มีผู้ติดตาม 3,000 กว่าคนแล้ว มันสามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนี่คะ ทิ้งได้ไงใช่ไหม ถูกไหม ค่ะ ทิ้งไม่ได้ค่ะ เดินหน้าทำต่อ แล้วทำยังไงล่ะ ก็ต้องไปดูความสะอาดของ Facebook ไงคะ หน้าบ้านหลังบ้านนะคะ โพสต์ที่ผ่านมาติดปัญหาอะไรไหมไอ้เขียวเหลืองแดงอะไรที่เขาว่ากันนะคะ โบก็ไปตรวจสอบเลยค่ะ ปรากฏว่าโดนตัดสิทธิ์โฆษณาทั้งหมดนะคะ แต่ คุณสามารถมีรายได้จากดาว อ้าว ดาวก็เอานะคะ Facebook เฟซเนี้ยได้รายได้จากดาวนะคะ มีรายได้จากดาว เอาสิคะ ไม่ทิ้งเหมือนกันค่ะ ทิ้งไม่ได้เนาะ อย่างน้อยๆมันก็เป็นรายได้ถูกไหมคะ ก็คือมีรายได้จากการสร้างเรียวนั่นเองนะคะ มีสามารถทำรายได้จากการสร้างเรียว โดยรับรายได้จากดาวของเรียวนะคะ เรื่องอะไรจะทิ้งใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มี Facebook หลายอันไงคะ เพราะอะไรก็ที่ผ่านมาเคยขายของไงคะ ก็เลยมี Facebook หลายอันหน่อยนะคะ ก็เลยไปไล่ดูนะคะ Facebook ที่มีทั้งหมดอีก2 Facebook นะคะ อีก2 Facebook นั้นก็คือ พอเปิดเป็นโหมดมืออาชีพนะคะ ก็มีผู้ติดตามก็ไม่ได้ขี้เหร่ค่ะ เกือบพันแล้วบ้าง 800 บ้าง 600 บ้าง ทิ้งได้ไงคะ อีกนิดเดียวใช่ไหมเอ่ย จะสร้างรายได้แล้ว ก็ทิ้งไม่ได้ค่ะ เหมือนกันค่ะ สรุปแล้วต้องเดินหน้าทำคลิปของตัวโบเองลงคลิปวันละพยายามนะคะ ที่จะลงคลิปให้ได้วันละ3คลิปต่อ1 ID Facebook หรือเพจนะคะ พยายามนะคะ แต่ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ในตอนนี้นะคะ แล้วก็นะคะ อย่างที่บอกว่าเรียวเราทิ้งไม่ได้ค่ะ เราทำไปเถอะ เราไม่รู้หรอกว่าคลิปไหนจะดังจะปังถูกไหมคะ เราไม่รู้ค่ะ ทำไปเถอะ อย่าทิ้งนะคะ เหมือนตัวโบอย่างที่บอกว่า Facebook แรกโดนตัดสิทธิ์โฆษณาทุกอย่างบัญชีของคุณถูกปิด ถูกปิดการใช้งานโฆษณา เพราะอะไรโบเคยขายสิ่งที่มันผิด ก็คือขายหอยแครงไงคะ มันมีผิดเกี่ยวกับสัตว์นะคะ ผิดเกี่ยวกับสัตว์ของเขา เราไม่สามารถที่จะเขาเคยเตือนมาหลายทีแล้ว แต่เราไม่ได้สนใจไงคะ เราขายในกลุ่ม โพสต์ขายในกลุ่มไปหน้า Market Page บ้าง หน้าโพสต์เราบ้าง ไม่ได้สนใจค่ะ ฉันรู้แต่ว่าลูกค้าสั่งของฉัน ฉันไม่รู้เลยอย่างอื่น พอมาถึงในการสร้างรายได้จากเรียวทีนี้ เข้าไปดูค่ะ โอ้โห ยาวเป็นกิโล กล่องข้อความสนับสนุน ยาวเป็นกิโลนะคะ ทีนี้เดือดร้อนค่ะ ถามว่าแก้ไขได้ไหมคะ แก้ไขได้นะคะ แต่ว่าในเคสของโบก็คือโดนตัดสิทธิ์โฆษณาอย่างถาวร แก้ไขได้โดยจะต้องไปแก้ไขใน PC นะคะ ในเครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะคะ ในโทรศัพท์เราไม่สามารถทำได้ ตัวโบเองยังไม่มีนะคะ ไม่มีเครื่อง PC ส่วนตัวเพราะว่าพังไปหมดแล้วนะคะ ก็รอนะคะเผื่อจะได้เงินจากดาวตรงนี้นะคะไปซื้อนะคะเครื่อง PC เครื่องใหม่นะคะ ก็ขอดาวจากเพื่อนๆหน่อยแล้วกันนะคะ นะคะเข้าเรื่องต่อนะคะ แล้วยังไงที่บอกว่าดีนะคะ พอมันมีนะคะเขาก็บอกว่าไอ้ Facebook ที่123เราสามารถเอาไปกดติดตามเพิ่มเป็นผู้ติดตามของ Facebook อื่นๆนะคะติดตามกันเองไปมา ได้หมดเลยนะคะแม้กระทั่งการให้ดาวแล้วอ้าว แกบ้าหรือเปล่าให้ดาวตัวเอง ของโบนะคะ ดาวของโบก็คือจะมาจากนะคะบางทีโบก็เวลาลูกค้ามาซื้อของนะคะตัวโบขายของนะคะลูกค้ามาซื้อของโบก็จะบอกเขานะคะว่าพี่จ๋า ลูกค้าขานะคะโบก็เปิดเพจนะคะแม่เปิดเพจโบเปิดเพจนะคะ เนี่ยค่ะมีเพจของลูกสาวนะคะยังไงฝากเข้าไปดูคลิปแล้วก็ติดตามให้หน่อยได้ไหมคะหรือว่า ให้ดาวส่งเป็นกำลังใจให้น้องได้ไหมคะให้น้องดีมนะคะแล้วก็บอกกับลูกค้านะคะ ลูกค้าบางท่านนะคะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาบางท่านไม่เป็นค่ะท่านไม่เป็นแต่ว่าท่านก็อยากให้กำลังใจช่วยนะคะท่านก็ให้เป็นเงินกับโบมานะคะว่า เอาไปซื้อดาวให้น้องหน่อยมันขายได้ดวงละเท่าไหร่นะคะบางท่านถามแบบนี้มาเลยจริงๆนะคะ โบก็เลยก็บอกเขาไปแล้วก็เปิดให้ดูว่าถ้าเกิดว่าซื้อดาวมันจะต้องเท่านี้ค่ะอย่างนี้นะคะ มันก็จะถ้าไม่แน่ใจก็คือ12 บาทไม่แน่ใจว่ามันจะได้กี่ดวงเนี่ยค่ะโบก็จำไม่ได้เนาะ ลูกค้าบางท่านใจดีค่ะท่านก็ให้เป็นเงินมาซื้อเราก็ซื้อให้ท่านดูนะตอนนั้นเลยโดยใช้ Facebook อีกอันนึงที่เรามีสิทธิ์ที่จะซื้อได้นะคะอย่างที่โบบอกว่า Facebook หลักที่โดนตัดสิทธิ์โฆษณาโบไม่สามารถที่จะใช้อะไรเกี่ยวกับ โฆษณาของเขาได้เลยแม้แต่การซื้อดาวก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้นะคะโดนตัดสิทธิ์ทั้งหมดซื้อดาวก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้นก็มี Facebook อื่นที่ซื้อได้ไงคะ ก็เลยทำการซื้อดาวแล้วก็ให้ลูกค้าดูว่าหนูซื้อดาวแล้วนะคะตามที่ แม่ให้เงินหนูมาหรือว่าพี่ให้เงินหนูมานะคะหนูซื้อแล้วนี่ก็เอามาส่งให้กำลังใจในเพจ นะคะเพจที่ของเราสามารถรับดาวได้นะคะหรือแม้กระทั่ง Facebook ส่วนตัวของเราที่มันสามารถรับดาวได้ แล้วก็ยัง แบ่งเผื่อแผ่ไป ส่งดาวให้กับคนอื่นๆด้วยเหมือนกันนะคะโบก็มีส่งให้คนอื่นๆเหมือนกันที่เราชอบใจเขาถูกใจเขาเราก็ไปส่งให้เขาเหมือนกันนะคะในตรงนี้นะคะบางคนถามว่าทำไมแบบว่ามีแต่ชื่อโบทั้งนั้นเลยนะคะชื่อ Facebook แม่โบเนี่ยที่มาส่งดาวให้นะคะทำไมไม่ค่อยเจอนะคะ ชื่อของคนอื่นเหตุผลก็คือตรงนี้นะคะก็คือของโบจะได้ดาวมาจาก ลูกค้าข้างหน้าร้านนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่เขาซื้อน้ำพริกนะคะเขาก็จะเป็นลูกค้าที่บางทีเป็นคุณยายท่านไม่ได้เล่น โซเชียลอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีบ้างหรือว่าบางคนเล่นแต่เขาไม่ได้สนใจในตรงนี้เขาก็ให้เป็นเงินมาโบก็มาซื้อนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าการที่เรามี ID Facebook เยอะมันมีข้อดีหลายอย่างตรงนี้นะคะ เราสามารถ โปรโมต ตัวเองได้โดยการสร้างคลิปเรียวในทุกๆอันนะคะ Facebook 2 Facebook ที่โบมีอีกใช่ไหมคะ ตอนนี้มีผู้ติดตามถึงและมีโอกาสนะคะที่จะมีโฆษณาสตรีมเข้ามาแล้วนะคะ สร้างโฆษณาได้นะคะ เราก็สามารถนำพวกเขาตรงนี้มาใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งการรับเงินเราสามารถ ถ้าถึงเวลาที่เรารับเงินได้ เรารับเงินได้ ในทุก ID ค่ะ ไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าถึงวันนั้นเราทำได้ในทุก ID มันจะมีแต่ความปังปังปังขึ้นไปนะคะ คุณมี1 ID คุณรับเงินแค่1 ID ค่ะ มันอาจจะเพิ่มขึ้นจริงทุกเดือนก็จริงนะคะ แต่ถ้าคุณมีหลาย ID แล้วคุณสามารถทำได้ ไม่ซ้ำกันทุกคลิป ไม่ซ้ำกันทุกโพสต์ แล้วทำไมมันจะทำยอดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ได้นะคะ ซึ่งอย่างของโบที่บอกเอาไว้ว่า Facebook 2 อัน ที่มีโอกาสสร้างนะคะ ตอนนี้โบเพิ่มเพื่อนได้นะคะ ภายใน ยังไม่ถึงเดือนนะคะ เพื่อนเพิ่มขึ้นมาก็คือ 2,000 กว่านะคะ จากไม่ถึงพันจากเพื่อน 600 เพื่อนขึ้นมา 2,000 กว่าจน Facebook บอกว่าที่จริง Facebook บอกว่ามีผู้ติดตาม 500 เนี่ยสามารถสร้าง ดาวได้นะคะ จน Facebook บอกว่าคุณจะต้องมีเพื่อนอย่างน้อย 500 คนเนี่ยภายใน 30 วันหมายถึง เขาจะให้โบเนี่ยนอนไอ้เพื่อน 500 คนนี้เอาไว้ก่อนอย่างน้อยๆอีก 30 วัน หลังจากนี้ 30 วันไปเขาถึงจะเปิดให้นะคะ เพราะอะไร มันมีเพื่อนเพิ่มขึ้นมาเร็วมากค่ะ เร็วมากจริงๆนะคะ วันหนึ่งของโบก็คือวันละเป็นร้อยบอกตรงนะคะ ไม่ได้โม้ มีหลักฐานให้ดูค่ะ ทั้งลบทั้งอะไรคือเยอะมาก ชาวต่างชาติบ้างอะไรบ้าง อันนี้คือเขาเปิดการมองเห็นให้เรานะคะ เขาถึงมีเพื่อนเข้ามาเพิ่มเข้ามาติดตามให้เรา ดังนั้นอย่างที่บอกค่ะ ยิ่ง Facebook ที่เปิดใหม่นะคะ เขาเปิดโอกาสให้เราเยอะมาก เพราะ Facebook เก่าทำไมถึงช้า เพราะว่าเราอาจจะทำผิดกฎเขานะคะ เยอะนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะโบก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าโบจะขออนุญาตมา ลงรายละเอียดว่ากรณีที่โพสเราไอติดเหลืองติดแดงหรือว่าโดนปิดโฆษณาเพราะอะไรบ้างนะคะโบจะมาแนะนำว่ามีส่วนตรงไหนที่เราต้องไปดูกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเฟซนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ท้อมีเอาไว้ให้ลิงถือเท่านั้นนะคะ เราเป็นคนค่ะ เดินหน้าหาเงินเราจะรวยไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ